พี่น้องครับ ทุกวันนี้นะครับ เทคโนโลยีก้าวไกลพี่น้อง ขนาดคนขายพวงมาลัยยังต้องติดวอเลยฮะ ตอนนี้ ดูนะครับเขามีวอหน้าอกนะครับ เห็นไหมฮะ <laughs> มีวอด้วยนะครับ ทุกวันนี้ การสื่อสารนะครับ ต้องเร็วนะครับ รถคันไหนจะเอาพวงมาลัยนะครับ วอบอกนะครับ เพื่อนร่วมทาง หรือจะมีคนนั่งมองหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ วอบอกว่าคันโน้นจะเอาคันนี้จะเอาไม่ต้องไปเดินเตะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ คันไหนควักมีมันจะมีคนส่องนะฮะ มีคนส่องแล้วทีนี้ก็ ใช้วอเรียกนะครับ ใช้วอเรียก ทะเบียนนู่นทะเบียนนี้นะครับ6 ล้อ10 ล้อนะ <laughs> พัฒนานะพี่น้องเนาะนะฮะ นี่สี่แยกชุมแพสี่แยกใหญ่นะของไอ ที่จะไป ภูเขียวนะพี่น้อง <laughs> ทุกวันนี้ก็ดีนะครับ มีการใช้วอด้วยนะครับ <laughs>